ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีมานพคนหนึ่ง ชื่อว่ามาคะ เมื่อเติบโตขึ้นในวัยอันควรแล้ว บิดามารดาจึงให้แต่งงานกับหญิงที่มีชาติตระกูลเสมอกัน อยู่กินกันด้วยความสุข มีทรัพย์สมบัติและบุตรธิดามากมาย มคะมานพได้เป็นผู้นำครอบครัว ให้ทำบุญทำทานและรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ เพื่อความผาสุกแห่งครอบครัว ในหมู่บ้านแห่งนั้น มีชาวบ้านอาศัยอยู่ 30 ตระกูล วันหนึ่ง ขณะที่มคะมานพเดินเล่นอยู่ในหมู่บ้าน เห็นสถานที่แห่งหนึ่งแล้วพอใจ จึงจัดการเก็บกวาดทำความสะอาดจนกระทั่งเป็นสถานที่ที่น่ารื่นรม น่าพักผ่อนหย่อนใจ ที่นี่ช่างสงบร่มเย็น เหมาะแก่การพักผ่อนจริงๆ ดีละ เราจะปัดกวาดที่นี่ให้น่าอยู่ วันรุ่งขึ้น มฆมานพตั้งใจจะมาพักผ่อนณที่ซึ่งตนเองได้เก็บกวาดไว้นั้น ก็ปรากฏว่ามีผู้อื่นมาพักใช้เป็นที่พักเสียแล้ว มฆมานพจึงจัดการหาสถานที่ใหม่ กระทำให้เป็นที่พักอันน่ารื่นรมอีก อ้าว มีคนมาพักที่นี่ซะแล้ว เฮ้อ ช่างเถอะ เราหาที่ใหม่ก็ได้ ครั้นพอวันรุ่งขึ้น ก็มีผู้มาใช้ประโยชน์ที่แห่งใหม่ที่มฆมานพจัดหาไว้อีก เป็นอยู่อย่างนี้ทุกวัน จนกระทั่งมฆมานพได้สร้างสถานที่อันน่ารื่นรมไว้ถึง 30 แห่งให้แก่ตระกูลต่างๆ ในหมู่บ้านนั้นทั้งหมด เราเก็บกวาดสถานที่เหล่านี้ถึง 30 แห่งแล้วสินะ ดีจริงๆ ต่อไปทุกครอบครัวในหมู่บ้านเราก็จะมีที่ให้พักผ่อนหย่อนใจกันแล้ว ต่อมามฆมานพได้สร้างศาลาไว้ในที่เหล่านั้น พร้อมทั้งตั้งตุ่มน้ำไว้ดื่ม กระทำศรัทธาให้เกิดขึ้นแก่ทั้ง 30 ตระกูล ต่างพากันช่วยถากถางทาง สร้างถนน สร้างสะพาน ขุดสระ สร้างศาลา ให้ทานและรักษาศีลห้าตามมฆมานพ การที่ชาวบ้านรักษาศีลห้าตามมฆมานพนั้น ได้สร้างความไม่พอใจให้กับหัวหน้าหมู่บ้านเป็นอย่างมาก เนื่องจากการละเว้นจากการฆ่าสัตว์และการละเว้นจากการดื่มสุรานั้น ทำให้หัวหน้าหมู่บ้านนั้นเสียรายได้ น้อย พวกชาวบ้านไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ดื่มเหล้า แบบนี้ทำให้เราขาดรายได้ คอยดูเถอะ ข้าจะต้องหาทางกลั่นแกล้งพวกมันให้ได้ คิดได้ดังนั้นแล้ว หัวหน้าหมู่บ้านจึงเดินทางไปเข้าเฝ้า พระเจ้ามคธราช และกราบทูลเสด็จว่ามีพวกโจรเที่ยวฆ่าเข็ญชาวบ้าน พระราชาเมื่อได้ทรงสดับฟังคำของหัวหน้าหมู่บ้านแล้ว จึงรับสั่งว่าให้ไปนำตัวคนเหล่านั้นมา เจ้าจงนำทหารไปจับโจรชั่วเหล่านั้นมาให้เรา พระเจ้าค่ะ พระราชาทรงหลงเชื่อคำพูดของหัวหน้าหมู่บ้านโดยไม่ทันได้ไต่สวน ก็รับสั่งให้ประหารด้วยการนำช้างมาเหยียบให้ตาย เมื่อราชบุรุษให้ชาวบ้านนอนลงที่พระลานหลวงก็ใส่ช้างเข้ามา พวกเจ้าทุกคนนอนลงที่นี่ล่ะอย่าคิดจะหนีไปไหนเชียว พวกเราไม่ได้ทำอะไรผิดเจ้าจับเรามาทำไม นั่นสิพวกเราไม่ใช่โจรนะปล่อยพวกเราไปเถอะ แม้ชาวบ้านจะพยายามอธิบายและขอร้องขอชีวิตต่อพระราชาแต่ก็ไม่เป็นผล ราชบุรุษได้ใส่ช้างเข้าไปอย่างชาวบ้านที่นอนอยู่หมายจะเอาชีวิตระหว่างนั้นมฆมานพได้ปลอบใจชาวบ้านและเตือนสติให้ระลึกถึงศีล ฟังเราก่อนท่านทั้งหลายจงระลึกศีลจงเจริญเมตตาให้คนที่ยุแหย่พระราชารวมทั้งช้างนั้นด้วย ทำแบบนั้นแล้วจะได้อะไรช้างนี่มันจะเหยียบพวกเราอยู่แล้วคราวนี้มีหวังแบนเป็นกล้วยทับแน่ๆข้าว่าลองดูก็ไม่เสียหายนะไหนๆก็ต้องตายแล้วทำตามที่มานพบอกเถอะ ชาวบ้านทั้งหมดทำตามที่มานพบอกเมื่อราชบุรุษนำช้างเข้าไปเพื่อเหยียบชาวบ้านช้างนั้นก็ไม่ยอมเข้าไปร้องเสียงลั่นแล้วหนีไป แม้จะนำช้างเชือกอื่นมาก็เป็นเช่นเดียวกันเหตุการณ์นี้สร้างความแปลกประหลาดใจให้แก่พระราชาเป็นอย่างยิ่ง ทรงคิดว่าชาวบ้านมียาที่ทำให้ช้างไม่กล้าเข้าไปใกล้จึงรับสั่งให้ราชบุรุษค้นตัวชาวบ้าน ทำไมช้างพวกนี้ถึงไม่ยอมเข้าไปนะ ราชบุรุษจงค้นดูว่าโจรพวกนี้มียาอะไรในมือหรือเปล่า พวกเจ้าซ่อนยาอะไรไว้เอาออกมาซะดีๆยาอะไรล่ะพวกเราไม่มีหรอกค้นยังไงก็ไม่เจอ พวกราชบุรุษตรวจค้นดูแล้วก็ไม่พบอะไรพระราชาทรงสงสัยว่าชาวบ้านจะมีเวทมนต์ทำให้ช้างกลัว จึงรับสั่งเรียกมฆมานพมาสอบถาม พวกเจ้ามีมนต์อะไรกันจงบอกเรามา ข้าพระองค์ไม่ได้มีมนต์หรอกพระเจ้าค่ะ แต่พวกเราไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่กล่าวคำเท็จไม่ดื่มน้ำเมาเจริญเมตตาให้ทาน นี่เป็นมนต์เป็นเครื่องป้องกันของข้าพระองค์ทั้งหลายพระเจ้าค่ะ พระราชาได้ฟังดังนั้นก็เกิดความเลื่อมใส ทรงยกสมบัติในเรือนทั้งหมดของหัวหน้าหมู่บ้าน และให้หัวหน้าหมู่บ้านเป็นทาสของชาวบ้านเหล่านั้น พร้อมทั้งมอบช้างและบ้านเรือนแก่ชาวบ้าน พวกท่านดำรงอยู่ในศีลแบบนี้ ไม่มีทางเป็นโจรร้ายแน่ๆ เจ้าหัวหน้าหมู่บ้านบังอาจมาหลอกเรา ดีละ ต่อไปเราจะให้เจ้าเป็นทาสรับใช้คนพวกนี้ แล้วก็เอาสมบัติของเจ้าทั้งหมดมาแบ่งให้กับชาวบ้าน ความซวยได้มาเยือนหัวหน้าหมู่บ้าน เสียทรัพย์สมบัติแล้วยังต้องมาเป็นทาสของชาวบ้านทั้งหมดอีกด้วย มฆมานพได้ปฏิบัติวัตรบท7คือเลี้ยงดูบิดามารดา เคารพนอบน้อมต่อผู้ใหญ่ในตระกูล พูดจาสุภาพนิ่มนวล ไม่กล่าวคำส่อเสียด ปราศจากความตระหนี่ กล่าวแต่คำสัตย์ เป็นผู้ไม่โกรธ เมื่อสิ้นอายุไขจึงได้ไปบังเกิดเป็นท้าวสักกะบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ แม้พวกสหายของมฆมานพก็ได้ไปเกิดเป็นเทวดาเช่นกัน ครั้งหนึ่งท้าวสักกะได้ทำการรบกับพวกอสูร โดยมีมาตลีเทพบุตรเป็นสารถี แต่พลาดท่าเสียทีแก่พวกอสูรจึงต้องแล่นรถหนี เพื่อกลับเข้าสู่เทพนคร พวกอสูรมีเยอะเหลือเกิน เราถอยก่อนเถิดพระเจ้าค่ะ ดีเหมือนกัน เรากลับไปตั้งหลักที่เทพนครกันก่อนดีกว่า ขณะที่พ่ายแพ้หนีกลับมายังเทพนครนั่นเอง มาตรีเทพบุตรได้ขับรถผ่านป่างิ้ว ระหว่างทางรถของท้าวสักกะได้ทำลายต้นงิ้ว ซึ่งเป็นที่อยู่ของลูกครุฑจำนวนมาก พวกลูกครุฑที่พาตกลงมา ก็พากันร้องอย่างน่าสงสาร มาตาลีเจ้าได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า เสียงร้องน่าสงสารยิ่งนัก นั่นเป็นเสียงของลูกนกครุฑที่ตกลงมาจากต้นงิ้วพระเจ้าค่ะ ลูกนกครุฑเหล่านี้ต้องลำบากเพราะเรา เราจะไม่อาศัยความเป็นใหญ่แล้วกระทำกรรม เพื่อประโยชน์แก่ลูกนกครุฑเหล่านี้ เราจักสละชีวิตให้แก่พวกอสูร ท่านจงกลับรถเถิด ท้าวสักกะไม่ต้องการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต จึงทรงสั่งให้พระมาตรี สารถี กลับรถไปยังทางเดิม หมายจะสละชีวิต ฝ่ายพวกอสูรเมื่อเห็นท้าวสักกะย้อนกลับมา ก็คิดว่าก็คงจะมีกำลังเสริมมาช่วย จึงพากันหนีเข้าไปยังภพอสูรตามเดิม นั่นนั่นท้าวสักกะกลับมาแล้ว ช่างน่ากลัวจริงๆ พวกเราหนีกันดีกว่า ข่าวว่าท้าวสักกะคงมีกำลังเสริมมาช่วยแน่ ไม่งั้นจะกล้าย้อนกลับมาได้ยังไง จริงด้วยสิ แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะ หนีกันก่อนดีกว่า เมื่อพวกอสูรหนีกลับไปยังพบอสูรแล้ว ท้าวสักกะจึงทรงเป็นผู้ชนะศึกในครั้งนั้น บัณฑิตทั้งหลายในกาลก่อนครองราชสมบัติในเทวโลกถึงจะสละชีวิตของตนก็ไม่กระทำปาณาติบาตด้วยประการดังนี้ เนื่องจากประพฤติปฏิบัติตามความศรัทธาในพระพุทธศาสนาอันเป็นเครื่องนำออกจากทุกข์อยู่ไม่ขาดนั่นเอง